คือเนื้อไก่ครับนะ เขาบอกว่าเป็นเนื้อบ้องตันนะครับผม เอาไปหมักพริกไทยดำ อืม เอาใส่เข้าไป ฮู้แซ่บจ๊วด สวัสดีครับ แล้วพบพ้อกับช่องแซ่บจ๊วด Channel อีกเช่นเคยนะครับผม เอาวันนี้ได้ เนื้อจระเข้ย่างครับ นี่ บ้องตันครับ คือเนื้อไก่ครับนะ เขาบอกว่าเป็นเนื้อบ้องตันนะครับผม
Okay.
เอาไปหมักพริกไทยดำ เอ่อหมักใส่พริกไทยดำแล้วก็ใส่ซอสใส่ ซอสหอยนะครับ แล้วก็ใส่รากผักชี ใส่กระเทียม นะ ตัวนี้ มันมาเป็นแพ็คครับ ประมาณโลนึงนี่แหละมั้ง เพราะว่ามันมีหกชิ้นนะครับ นี่ผมย่างมาเครื่องหนึ่ง สามชิ้น ไม่ได้ชิ้นใหญ่ๆครับ คือเนื้อไก่ครับนะ หมักพริกไทยดำครับหอมหอมครับ เอาไปย่างนะครับ อย่ามาล้องกันมาครับนะ มันจะเป็นจังไง <laughs> มีแจ่วครับแจ่วซีฟู้ด ใส่บักทั่วน้ำตำบักทั่วใส่น้ำนะ นะ มีผักครับ หลากหลายนะเป็นสวนเลยมานี่ เอาขาดไปเลยครับ น้ำกระเทียมดองครับผม
Okay.
เอาใส่เข้าไป ฮู้แซ่บจ๊วด มาครับ เดี๋ยวหั่นกันก่อนเนาะ นี่คือเนื้อไก่เลยขาวๆเลยเห็นไหมครับ เขาบอกเขาบอกว่าเป็นเนื้อบ้องตันครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปเบื้องหน้า
Okay.
เนี่ยเห็นว่า เป็นแพ็คนะครับผม สามร้อยห้าสิบบาท ประมาณโลเลยมั้งครับประมาณโลนึงนี่แหละ เนาะ ว่ามันหลายชิ้นนะ เขาแพ็ค น้ำแข็งมาแล้ว ตัดน้ำแข็งอย่างดี โอ้เนื้อขาวๆครับ นี่ โอ้เนื้อขาวครับ ลองชิ้นนี้มั้งนี่ ขาวคุณเนื้อไก่ครับ เป็นเม็ดพริกไทยดำนะครับ นะหอมๆกันเลยครับเอา จัดครับ คุยเจียวครับครับ ตำสลัดผักชีนะ หอม อืม อืมนุ่ม นุ่มครับ แซ่บ ตัวขันเนื้อบ้องตันแบบ ที่เอามาจาก โคนหางอีลิน มันจะมีมันติดปลอมนะครับ นี่โคนหางมัน ตัวนี้จะเป็นปลายลงไป เป็นปลายลงไป อยู่บนโคนหางมันบ้องตันนะครับเลย จะเป็นจะเป็นตัวน้อยครับ ซื้อมาจากฟาร์มเลยนะครับ ศรีราชาฟาร์มครับผม ลองไปหาซื้อกันเลยครับ อืม อืม นุ่มครับนุ่ม หอมไม่ใช่ดำน้ำ เนื้อจระเข้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อืม กินยังไง คำสะใจไปเลย นี่ ย่างไฟอ่อนครับ ย่างไปเรื่อยไฟอ่อนใจเย็น ยังสีนุ่มนะ อืม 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 เหลือสองชิ้นโอ้ ชิ้นเดียวกันได้การแล้วครับ <laughs> ก็ผมซอย ชิ้นหนานะ เผ็ดพริกไทย มีมันติดมาเล็กน้อยที่แสบครับ เพราะว่า คลิปที่ผมเคยกินเนี่ย ที่ว่าติดกระดูกมาเลยเนี่ยติดโคนหางมาเลย มันมีมันติด มีมันติดน้ำกระดันแสบครับ แต่นี่เขาน่าจะเอามันออกนะครับเพราะว่าเขาแพ็คใส่ถุง อาจจะไม่ได้น้ำหนักน้ำหนักแต่ที่เขาสร้างนะครับผมนะ ก็ไปอย่างครับเอากินเนื้อ ขึ้นชื่อว่าบ้องตันครับ เนื้อแสบของจระเข้ เนื้อแสบที่สุดของจระเข้ครับ อืม อืม พอหน่วยแก <laughs> เกือบว่าขาด เหงื่อขาวขาว น้องพี่น้อง ข้าวมันจะแซ่บเช้าไม่ได้กิน แพ็คละสามร้อยห้าสิบครับ ราคากำลังดีครับผม ไปซื้อเอาหนาฟาร์มเลย ก็มีขายทุกชิ้นส่วนครับ เนื้อก็มีเนื้อเศษ โอ้หลายอย่าง ข้างในก็มีครับ <laughs> แต่บ่กล้ากินหรอกครับ <laughs> กินมันมองที่ เขากินนั่นแหละครับนะ มองที่เขาบ่ค่อยนิยมกินกับบ่กินครับ <laughs> อ่ะโอเคครับ ขันมาคลิปนี้ก็ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับหรือว่ากดติดตาม ขันมากอ่ะ อย่าลืมเป็นมาเป็น เอฟ ซี ช่องแซ่บจ๊วดนะครับผม <laughs> ครับขันมากอ่ะ กดไลค์หลายๆครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กด ซับสไครบ์ กะคลิปนี้กะ สับนี้เนาะ เดี๋ยวก็จะกินต่อ ไปเลยครับ ก็เอามาเมนูแนะนำเมนูก็ เอามาฝาก พี่น้องๆครับให้ได้เบิ่ง ให้ได้ชมครับเมนูใหม่ๆ แปลกๆจังใดกะ พอกินได้ก็กินครับ กะคลิปนี้กะ สำนี้เนาะอีพีหน้าเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ